ทนายอั๋นวันนี้มาพร้อมกับลุงศักดิ์เสื้อแดงครับคุณผู้ชมครับไปยื่นต่อกกต.เพื่อคัดค้านคำร้องของนายศรีสุวรรณจรรยานะครับที่ให้ดำเนินการพิจารณาเพื่อยุบพรรคก้าวไกล โดยระบุว่านี่เป็นการเล่นเกมทางการเมืองทำให้ประเทศไม่สามารถเดินหน้าไปได้ครับ นายภัทรพงศ์ ศุภักษรหรือทนายอั๋นครับพร้อมด้วยนายวีรวิชญ์รุ่งเรืองศิริผลหรือว่าลุงศักดิ์เสื้อแดง วันนี้ไปยื่นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะครับเพื่อคัดค้านกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยให้กกต.พิจารณายุบพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมจากกรณีที่มีภาพรับประทานอาหารร่วมกันว่าอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายพรรคการเมืองที่ปล่อยให้บุคคลภายนอกครอบงำพรรค นายวีรวิชญ์ระบุว่าสาเหตุที่มากกต.วันนี้เพราะว่าต้องการให้ยึดหลักประชามติเสียงข้างมากของประชาชนที่ควรให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาบริหารประเทศ ขณะที่นายภัทรพงศ์ระบุว่าคำร้องดังกล่าวของนายศรีสุวรรณอาจทำให้ประเทศชาติเสียหายเพราะไม่สามารถเดินหน้าไปได้ตามปกติและยังมองว่าเป็นการเล่นเกมทางการเมืองอีกด้วยครับ
ประชามติเสียงข้างมากของพี่น้องประชาชน ถ้าคนรุ่นใหม่บริหารแค่สี่ปี เก้าปีประชาชนเจ็ดสิบล้านคนยังรอได้ ทั้งที่อึดอัดทรมานเจ็บปวดทุกอย่างเรายังรอได้ แล้วท่านในฐานะ เป็นบุคคลวุฒิภาวะที่สูงและเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าสวสูงอายุ ท่านก็ควรรออีกสี่ปีได้ไหมครับนี่คือการตั้งคำถามเพื่อให้ประเทศนี้เดินไปสู่ประชาธิปไตย
ส่วนอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ก็ได้เข้ายื่นคำร้องต่อประธานกกต.นะครับเพื่อขอให้ทำการตรวจสอบพรรคก้าวไกลกรณีนโยบายยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยมองว่าเป็นการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามพรบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่งหรือไม่นะครับโดยนายธีรยุทธ์เนี่ยระบุว่าก่อนหน้านี้เมื่อปี หกสอง และปี หกสี่ ที่มีกรณีการยุบพรรคไทยรักษาชาติก็เป็นประเด็นความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ส่วนพรรคก้าวไกลขณะนี้ก็มีแนวทางจะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมทั้งตัวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลที่มีการพูดถึงนโยบายนี้ซึ่งมองว่าเข้าข่ายเป็นการบ่อนทำลายสถาบันกระทบต่อความมั่นคง จึงได้รวบรวมหลักฐานเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมายื่นกกต.ให้พิจารณาซึ่งหากกกต.พบประเด็นที่เข้าข่ายผิดก็อยากให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยยืนยันว่ามายื่นในฐานะประชาชนไม่ได้รับงานจากพรรคการเมืองใดครับ
เท่าที่ผมอ่านจากคำวินิจฉัยที่ท่านได้วางไว้เนี่ย ลักษณะ ก็อาจจะเข้าข่ายนะครับ แต่ก็ยังยืนยันแน่ชัดไม่ได้นะเพราะว่าเราเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้มีอำนาจหรือไม่ได้มีวิจารณญาณถึงขั้นที่จะ วินิจฉัยการกระทำของผู้ใดจะเป็นดังดังต้องคำ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยอันนี้คงต้องอยู่ที่อำนาจวินิจฉัยของท่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต่อไปครับ